สบายดีทุกคน ไปหาเห็ดเนาะ เข้าป่ามื้อนี้ สาวสีสิพาทุกคนมาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะ สิเป็นตาได้อยู่บ่ คือมาแห้งแล้งกระโดกกระเดกแท้ ฝนตกสามมื้อแล้วเนาะ แต่กะดินยังบ่ทันซุ่ม ฝนนี่ตกได้สามมื้อแล้ว เห็นอยู่ นาค จ้า โอ้ อีเหลิงทางหน้า อีเหลิงมันอยู่ทางหน้าแม่ มันแต่เห็ดแก่เนาะ สิเห็นเห็ดเห็นหอนอยู่บ่ทุกคน เห็นไหม ยังพัดสุดได้ดินนี่ ขึ้นหน่วยภูนี่ บ่เนาะ บ่เห็นคน แต่เห็ดแก่ โอ้ย เห็ดแก่ทุกคน เห็นบ่ลุง เห็นเห็ดอยู่บ่ลูก หืม ไปเบิ่งสวนแม่เฒ่าขึ้นไป ขึ้นเทิงภูเลยเนาะ โอ้ย บัดตอนเฮาหาหั่นบ่เห็นเด้พี้ ติทุกคน จักว่าออกตอนใด ตอนสาวสีมาหาหั่นบ่เห็น เห็นแต่เห็ดแก่สิ โอ้ย บ่ไหว หลายสอบแล้วเมือไว้ โล 5,000 เพิ่นซื้อเนาะ บ่ได้บ่เติงทุกคน บ่ได้ บ่ได้ แต่เทื่อแถวนี้แหละออกนี่ นี่บ่มี ไปเมือลง ไป ไป ออก ออก ฝนสิมาอีก บ่ได้เห็ดได้หยังทุกคน โอ้ย คันคาย มาคันมาคายค่ะ คันคาย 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 เครือหยัง เครือยานางบ่ เออ เครือยานางมีอยู่นี่ โอ้ย บูบ่ได้ก็บ่บูเด้อ มาบูอยู่เนาะ อ๋อ ออกทางนี้เมื่อกี้นี่ กกน้ำนะทุกคน บ่ได้ บ่ได้ สิ้นบ่เข้ากับการหาเห็ด <laughs> ขอบใจหลายๆ เด้อทุกคน โอ้ บ่ได้หยัง ตามเคย มา ไม่ แห้งแล้งเนาะ แห้งแล้งแท้ แห้งแล้งว่า อุ้ย บ่ได้ บ่ได้ทุกคน ขอบคุณเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมนะ เฮ้ย บ่ได้เห็ดพอดอกทุกคน บ่มีแววดอก คันไปหาเห็ดหั่น บ่มีแววได้นำหมู่เนาะ ขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ้าว ไม่สั่ง